แม่ลูก ลูกแม่ ช่อเพชร ลูกตัวที่สองในท้องเด้อพี่น้อง ตอนนี้ท้องเก้าเจริญ รับประกันท้อง ห้าเดือนกว่าแล้วล่ะ ตรวจท้องเรียบร้อย น้องปลายฟ้าทายาทของใบหยก อันนี้เป็นลูก ลูกสาวของพายงามพายงามนี่เป็นลูก ของใบหยก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ พ้อกันยามมื้อแลง กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยพี่น้อง ผู้ใดกำลังมองหาควายแม่พันธุ์ แม่บอก เป็นควายแม่ลูก ช่องชนัฐปภาฟาร์ม ที่ตั้งของเขาก็อยู่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้สิเปิดแบ่งปันให้พี่น้อง แม่ลูก ลูกแม่ ไปเบิ่งตัวแม่เพิ่นเลยตัวแม่เนี่ยเรานี่ชื่อว่า ช่อเพชร ความสูงก็ร้อย สามสิบแปด สูงร้อยสามสิบแปดหางเราก็งาวยาวงามดีดีพี่น้อง จะเลี้ยงอยู่ ตอนนี้เราท้องกับเก้าเจริญ หน้าเขาเราก็สวย ลูกตัวที่สองในท้องเด้อพี่น้อง ตอนนี้ท้องเก้าเจริญ รับประกันท้อง ห้าเดือนกว่าแล้วล่ะ ตามเอกสารนี่แหละพี่น้อง เก้าเจริญ รับประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อย รายละเอียดตัวเมียบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องรับประกันตำหนิ ท้องก็รับประกัน นมสีเต่าคอสามอ่อง ไปเบิ่งรายละเอียดตัวลูกมันพี่น้องตัวแม่มัน รับนี่ก่อน อันนี้เป็นลูกสาวเรา น้องปลายฟ้าปลายฟ้านี่ ความสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้อง เป็นทายาทของใบหยก อันนี้เป็นลูก ลูกสาวของพายงามพายงามนี่เป็นลูก ของใบหยก ส่วนเขาไม่เราอยากตื่นๆเนี่ยก็เลยเหี้ยเสียกไว้น้อยนึง แม่ลูกลูกแม่ กินยาก็ดีดีพี่น้อง เป็นตะเลี่ยงอยู่ ลูกสาวเรา ลูกสาวเรานี่บ่มีเอกสารเด้อพี่น้อง แต่ว่ามีคลิปมีหยังอยู่ ลูกของ พายงาม แม่ลูก ที่เปิดราคาไว้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องสนใจก็โทรมาหาพ่อโยธิน ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสาม ครับเรียกง่ายง่าย ซื้อสองได้สาม กินหญ้าบัดตะหัวก้มลงพี่น้องกินหญ้าดี อันนี้ลูกสาวเรา ครับคัดสั้นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ